เราได้คัตสึทุกท่าน 1,500 คัตสึซูโง่ยหนามาก เราเลือกไว้มีคนมาหยิบของเราไปต่อหน้าต่อตาเราเลย ซูโก้ยเนี่ยชิ้นใหญ่ๆทุกท่าน ชิ้นใหญ่ๆ
おい、少し帰ろうぜ。ねえ、バヨマ
เรากินข้าวเช้ากันง่ายๆโดยขนมปังกับนม แล้วก็จะเดินไปซุปเปอร์กัน พาคุณย่าเดินออกกำลังกาย
遊びたい。
เดินมาถึงบิ๊กโยซันแล้ววันนี้อากาศดีไม่ร้อนมาก คุโมริอีกแป๊บหนึ่งก็จะมีฝนตก เราเดินมาถึงบิ๊กโยซันแล้วแต่ว่าที่ประจำของคุณย่า มีคนนั่งไปแล้ว มองหาที่นั่งแล้ว ที่นั่งไม่ว่างแล้ว ถึงหน้าร้อนนะคะ คิวรี่ก็จะถูก แล้วก็เราจะซื้อ นี่ ทามาเน่ เลือก ที่มันเล็กๆหน่อย แตงโมลูกเท่ากำปั้นทุกท่านน่ารักน่ารักน่ารักดูดิ ลูกเท่ากำปั้นพอดีใหญ่กว่ากำปั้นนิดนึง580ก็อยู่ที่ประมาณ ร้อยนิดๆนะ110 บาท เลตัส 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 พ่อเขาชอบกินเลตัส เวลาเลือกซื้อเลตัสต้องเลือกที่มันเบาๆทุกท่านแล้วก็ เลือกเบาๆแล้วก็เลือกไอ้ตรงวงกลมมันเล็กๆเนี่ยอันนี้ต้องเล็กๆแล้วก็น้ำหนักมันจะเบา มันจะแกะง่ายถ้าเกิดว่าเลือกน้ำหนักที่มันหนักอ่ะมันจะห่อมันจะไม่อร่อยมันจะแกะยากด้วย ต้องเลือกแบบน้ำหนักเบาๆ โซเมงก็ขึ้นแล้วไม่ยอมลงเลยเนาะ อันนี้800 720 กรัม ซื้ออันนี้ไปเผื่อแม่อยากจะทำไอ้นี่ทุกท่านก๋วยเตี๋ยวหลอด 豚バラもกิโล2ขีด เราได้คัตสึทุกท่าน 1,500 คัตสึすごいหนามาก เนี่ยปลา3อย่างปลาคิมเมไดฮกเกะこれ何か
いや、カレイだって。
カレーหนวดปลาหมึก
平べったいやつ。ヒラメとカレイ、平べったいのあるでしょ。
เนี่ยทุกท่านถาดเนี้ย250 บาท ถูกมากแม่อยากจะซื้อ2ถาดเลยすごい安いねこれ。
サバ。うん。
Compare with Thai. これも出て。
あ、取 られた。
So I want to
<laughs> 取られた。
take. そうよ。遅いよ。จะบอกว่าถูกมากๆทุกท่านเนี่ย แค่ปลาตัวเดียวเนี่ย250 บาท ไม่เดียวว่าที่บ้านเรานะถ้าเป็นปลาแบบปลาช่อนแดดเดียวอะไรเงี้ยก็น่าจะราคาประมาณนี้นะตัวเดียวนะอันนี้แต่ว่าได้หลายปลามากๆแล้วปลาเนี่ยคิมเมไดเป็นปลาที่แบบแพงมากๆนะคะในญี่ปุ่นคิมเมได一回食べたい
メロン。一回食べてみるか。
ね <chuckles> คือ
メロン入ってるとね。
เราไม่เคยซื้อครัวซองที่ราคาแพงขนาดนี้มาก่อนนะ ที่เนี่ยครัวซองแบบแพงมาก อันละ50 บาทอะเอาจริงๆ <chuckles> แล้วก็เมลอนปังก็แบบ50 บาทどっちもいいよ。これか、どっちかわからない。これかな、わからないよ。 <laughs> ราเมง
168円。
หน้าร้อนก็ต้องเป็นอันนี้安いも2個買ってวันนี้ไข่ถูกมากทุกท่าน ไข่แผงหนึ่ง138เราไม่เคยเห็นไข่ราคา138มานานแล้ว แล้วก็หมดแล้วด้วย เราได้มา1แผง แล้วก็อันนี้ของโปรดคุณย่านะคะทุกท่าน โนเรีย นี่กบคาเต้คุณย่าชอบ กินทีไรก็บอกอร่อยอร่อย
もう一個買ってく？
ฮะ
スペースがないか。
สเปซไหน มาลุ้นว่าวันนี้เราจะจ่ายไปเท่าไหร่เต็มตะกร้าเนี่ย แต่ไม่ใช่แค่อาทิตย์ละครั้งนะคะทุกท่าน ถ้าเกิดว่ามีของขาดแม่ก็จะมาซุปเปอร์อีก แต่ส่วนมากก็อาทิตย์ละครั้ง
あれじゃはい。
พ่อกับย่ากับเรียวจังก็จะกลับบ้าน気をつけてハモゴねเรียวจัง重いよ。
買ってあげて、これ。いける？いいよ、俺やる。
はい、よろしく。
これパパいい？
じゃあね。
ให้เราจังช่วยถือ เพราะแม่จะไป ยิม ละ3คน อาหารเย็นวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เราไป supermarket บิ๊กโยซันนะคะ เราก็ได้คัตสึ ซึ่งคัตสึ หมูคัตสึนะคะ หมูที่ทำเอาไว้ทำคัตสึ หรือจะเอาไว้ทำสเต็กก็ได้นะคะ มันชิ้นแบบใหญ่แล้วก็หนามากๆค่ะ หนาอย่างนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแกะออกมาดู มันหนามากๆเลยเห็นไหมเนี่ย
油いっぱい使っていいよ。
นี่ โคเร
フライは油いっぱいやってね。
ไฮ นี่หนาๆอย่างนี้เลย นี่ค่ะ เราก็จะทุบมันนิดนึงนะคะ ทุกท่านทุบพอนุ่มนวล แล้วก็เลยโรยเกลือพริกไทยหน่อยนะคะ เราใช้เป็นเกลือสีชมพูนะคะ ใหญ่แค่ไหนดูฝ่ามือแม่เลยค่ะทุกท่าน ใหญ่กว่าฝ่ามือแม่อีกค่ะ โรยด้วยแป้งมันนะคะ มันใหญ่มากเลยค่ะ ใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ตีเลยค่ะ ไข่กับแป้งอเนกประสงค์ก็โอเคแล้วนะคะ จากนั้นก็เตรียมเกล็ดขนมปังค่ะ จริงๆเกล็ดขนมปังถ้าได้เป็นแบบที่แบบมันจะชิ้นใหญ่หน่อยมันก็จะอร่อยนี่มันละเอียดเกินไปนะคะ เพราะว่าเราซื้อของแบบว่าราคาย่อมเยามา ด้วยความที่วันนี้เราใช้หมูเป็นหมู ที่มีชิ้นหนานะคะ เราก็เลยต้องใช้ไฟอ่อนเพื่อที่จะไม่ให้ข้างนอกมันไหม้ก่อนที่จะข้างในสุกนะคะ เราก็เลยจะใช้กระทะใบนี้จะเป็นกระทะใบหนา ทำให้อุณหภูมิมันจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะทุกท่าน แล้วก็เอาหมูของเราที่เราชุบแป้งมันนะคะ ลงไปชุบไข่ จากนั้นก็ ชุบนิดนึง
はい。
これはちっちゃいね。
そうでしょ。
น้ำมันเราร้อนนะคะ เราก็จะหรี่ไฟลงนะคะ แล้วก็เอาหมูของเราลงไปทอดเลย น่าจะได้แล้วนะคะ อันนี้จะไหม้แล้ว จิ้มดูหน่อยนะคะ น่าจะสุกแล้วค่ะทุกท่าน
これ牛乳と麦茶。
นี่น่ากินมากๆเลยค่ะ大丈夫よ。今美味しいよ。うわ
俺のこと
ーわー
見てろよ。
まあいいんじゃん、大丈夫じゃん。
すごい美味しそう。
いいね。すんげえな、こっちもっと熱いから難しいんじゃない？
私ハロー。すごい美味しそう、皆さん。น่ากินมากๆแล้วทุกท่าน
はい、レオちゃん手伝って。
そうคัตสึมันน่ากินมากทุกท่าน
ほら、りょうちゃん。美味しそう。
うまそう。やばい。ど2本。
ดูมันจุยซี่มากๆทุกท่าน
じゃあ一番上でやってみて。
เนี่ยคัตสึหนาๆนี่คือแบบสวรรค์เลยค่ะ
化け物だこれ。
匂いからして苦いでしょ。
ありがとう。お父さん、麦茶ちょぴっとだけ足してみて。
何回もやるの。
美味しくないや。
น่ากินมาก
ママ見て、サンタクロース。
すんげえな。こんなでかいの。
すごいねชิ้นใหญ่ๆทุกท่าน ชิ้นใหญ่ๆ <laughs> サンタクロースご飯食べなさい
No.
ดูชิ้นมันใหญ่มาก นี่ความหนาของมันเนี่ย ความหนาเห็นไหมเนี่ย มันหนามาก เฮ้ย ให้อาเกตาไป
見てて動画。もうこれ使わない方がいい。
คนญี่ปุ่นเขาก็จะกินกับบูลด็อกซอสนะคะทุกท่าน
俺牛乳で口拭いたから。
แต่ว่าแม่ไม่ชอบ แม่เรียวว่าชอบกินกับน้ำจิ้มเนี่ย น้ำจิ้มไก่ うわ、おいしそう。 <laughs> นี่โอชิปะปะ明日まだやるนี่คือความหนาท่านความหนาของมันเห็นไหมเนี่ย
海苔巻き海苔巻きさおいで。
すごいนี
おお、お父さんこれとんかつ一個しか食えへん。
่
いいんだよね。
すごいよ。
これ持ってるんだよね。チョコレンガじゃ聞けないけど。
うん。โอ้
スイカは。種がないね。
そうだよ。ちゃんとスイカバーのマークにも種なしって。
ごちそうさまでした。食べた。
美味しかった？美味しかった？
美味しかった。食べないのね。
うん。อร่อยมาก น้ำจิ้มก็อร่อย ダイソ
いくらするんだろうね、アメリカは。
ーうん
続きでお父さんアメリカ語喋ってみて。
あるな。
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Maebakryo และครอบครัวอันโดก็ต้องขอลาไปด้วยภาพของคุณย่ากำลังทานข้าวนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกท่านชอบคลิปของบ้านอันโดนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมนะคะยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะมีอะไรจะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ Maebakryo สัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็จะพยายามหาเวลามาตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์ค่ะยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้คุยกันนะคะ Maebakryo อยากจะคุยกับทุกท่านค่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะรักทุกท่านเช่นเดิมค่ะ